บอกให้จุกลงไปเลยมันติดตัวกัน เดี๋ยว600พ่อ
คุยเหลี่ยมให้มันลงตัวเดี๋ยว คุยให้มันลงตัวไอ้เหลือมันจะให้ผมข้าม
บ่
เอาผมข้ามกับผมกับ เตะผมเตะ2-2เตะบอเป็นเลยล่ะ
เจ้าขามเอา เดี๋ยวยกเอาอยู่บ่ล่ะ
อ่ะ
คนนั้นก็สิ้นจังยก อันข้าม
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับมาอีกรอบหนึ่งนะครับคลิปที่2นะครับ ปีศาจตะกร้อตรงนี้ สองข้างอ่ะปีศาจตะกร้อต่อ 2-1นะครับ เจ้าท็อปจัน ไม่ตรงนี้ไหมสองข้าง นิ้วโป้งแรงๆหน่อยเดียว นะครับปีศาจต่อ 2-1ครับ ป๊อกเดียว พี่ยาวบางบอลกับท็อปจันนะครับ นี่ครับมาดูความอึดของปีศาจเอ้าไงหัวเบี้ยวครับ วันนี้ 4,000 บาทนะฮะ กับเจ้าปีศาจตะกร้อนี้ ลงสนามนี่ฝั่งนู้นราคาท่วมเลยนะครับ ระดับท็อปจันนะครับอาจจะมีหักเหลี่ยมหน่อยนะครับท็อปจันใช้ได้แต่ขาขวาขาเดียวเอ้า นี่ครับ ออกนะครับ มานี่มานี่มานี่นี่มาตัวนี้ไหมนี่สิไหม สิไหม
ยกเอา
1-0นะครับปีศาจขึ้นนำ ท็อปจัน ออกชัดเจนนะครับ นี่เป็นเหลี่ยมปีศาจนะครับเพราะว่าตัดเหลี่ยมท็อปจันไม่รับขาซ้ายนะฮะเพราะว่าต่อ 2-1ครับ นะครับ มาดูนะครับ1-1ครับ ลูกนี้ครับ ปีศาจนะครับ ตีหัวพี่ยาวยังไงครับนี่ครับ ลงครับปีศาจนะฮะเถียงไม่ได้นะครับลูกนี้ครับ ชัดเจนหน้าเฟรมเลยครับ ได้ครับ เจ้าลิงนะครับเจ้าลิงนี่เป็นหมอนวดตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ยนะครับ สกอร์1 เท่าครับปีศาจได้เสิร์ฟ สรุปพี่ตีเอ้ยพี่ตุ๊กว่าคู่ไหนอะ
ไผ
คู่ไหน
คู่หา ไผไผก็ไผ
คอยกระเตะกับเจ้าไหม
ว่าเตะเจ้าเตะครับเนี่ยวางบอลพุ่น
อ๋อ โอเค
วางบอลแลกขามเขียวเข้าไปเรือ
เราผู้ไล่ยก อ๋อ สรุปว่า ให้คอยยก คอยยกกระท่อน700เลยแล้วคอยยกบ่เป็น
บ่ได้ลงเหลี่ยมไปแล้ว
ลงเหลี่ยมกับขั้นเตะ1,000กับบักเหลือเอาไป700ข่อยเอา300แล้วเนาะ
เอาเก่าเลย
อ่านเหลี่ยม ให้ข่อยยกข่อยยกเป็นอยู่แต่ข่อยใครข่อยขามข่อยสู้อยู่ พี่ตีและพี่
อีกเหลี่ยมนึงนั่นพี่ตีแลกขามฟรีครับอันเหลือ ข่อยยก ฮะได้อยู่บ่
ข่อยแลกขามฟรี
บ่ไอ้เหลือ
บักเหลือขามก็มีแต่ปาดเนาะกระต่ายตัว
บ่
เอาใจยานเทพโยหยังอ่ะ
เจ้าจะแลกขามกับพี่ตีอยู่บ่ล่ะ
อากระเจ้ายกก็สิยานหยัง
ฮะ
กระเจ้ายกไง
เออ
ข่อยแลกขามฟรีเลยครับพี่ตี
บ่ให้ไอ้เหลืออยากให้ไอ้เหลือแลกขามฟรี
ข่อยแลกขามกับพี่ตีบักเหลือยกเนี่ยข่อยบ่ย่านเลยให้
พี่คันจะเจ้าจะขาม
อย่าเอิ่นปอนสนเป็นมากแค่นั้นแหละ
ฮะ
ถ้าเอิ่นปอนมาน่ะราคามันจะไม่มีไม่ใช่อะไรหรอกอ่านเหรียญให้มันสูสีหน่อย
อ๋อปอนดอกเอาไอ้หนึ่งนี่ยกให้พี่ตี
4-1ครับปีศาจ
ไอ้หนึ่งบ่
โดนท็อปจันจะเชือดแล้วครับ ยาวบางบอลนี่ครับ ไปแล้วครับ
พี่ตี ไอ้หนึ่งยกให้
บอโตให้โตยกยาอ่านเลี้ยงไหล ตอนนี้ก็5-1ครับปีศาจเป็นคนอ่านเหลี่ยมนะครับในแผนนี้ครับ ระดับยาวบางบอลทุกวันนี้เหลี่ยมนะครับไม่ต้องพูดถึงครับ อ่านเหลี่ยมเหนือปีศาจนะครับ ตีหัวนะครับ ยังไงครับปีศาจตะกร้อนี้ไม่ได้ลงปี ไม่ลงท็อปจันนะครับเพราะว่ายืน2นะครับ แต่ท็อปจันหักเหลี่ยมนะครับไม่เอาขาซ้ายรับนะฮะนี่ครับ ท็อปจันนี่ก็ชนะหยองพม่านะครับที่พุทธบูชามาแล้วครับ นี่ครับ น้ำลายขมเลยนะครับปีศาจ เหลือครัวเข้ากับเหย้าเตะตอนไหน ให้ เฮาขามแท่นจังสิรินค้านออกไงก็โตขามโต ลูกนี้ออกนะครับ เป็นไงป๋า <laughs> หมดแรงครับนะครับ แอมกับร้อยเอ็ดนะครับกับร้อยเอ็ดแล้วก็หายไปเลยนะครับไม่รู้ว่าโดนดักที่สระบุรีหรือเปล่า นะครับเพราะว่า FC เขารอต้อนรับเยอะนะครับ6-1ปีศาจก็ตีหัวนะครับไปพี่ยาวบางบอลครับ พี่ยาวนะตัวนี้แกจะมาเล่นเหลี่ยมนี้ตลอดนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เวทเดียวแปรข้ามฟรีแกก็จะมาเวทปีศาจเอาไม่ใช่ไอเวทเสียโมดนะครับใกล้เคียงกันนะครับไก่แจ้นะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับ จากนั้นมาแกก็ drop ลงเยอะนะครับเล่นไม่ได้ครับ ฟอร์มไม่ถนัดนะครับกลายมาเล่นป๊อกเดียวขนาดนี้นะครับ 1-7นะครับปีศาจตามอยู่6แต้มนะครับ โยงหลังนะครับลูกนี้โอ้โหออกนะครับ เช็คเส้นได้แม่นมากนะครับปีศาจ2-7ครับ โยกนี้ครับ ประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ชมนะครับวันพรุ่งนี้เรามีนัดกันที่สนามพุทธบูชานะครับ ก็จะมีในรายการประมาณ7คู่นะครับเริ่มจากนะครับเริ่มเย็นๆนะครับหลัง5 โมงนะฮะ ใครที่ยังไม่มีเหลี่ยมก็จีบนะครับทักไปที่โปรโมเตอร์ฟูนะครับหรือว่าประชาสัมพันธ์ หรือประสานงานมาที่เทพโยก็ได้นะครับก็สนามเดียวกันนี่แหละครับ นะครับตอนนี้สกอร์ฝั่งของ ฮะ ได้ซ้อมกันพานยก
พานยกที่เหลือสู่ลูกนะ
โอเค ซ้อมเอ้ยพานยกบ่
พานยกสู่ลูก
เดี๋ยวขอปรึกษาอีกเลย โอเคไปลง เลย
เขาข่อยบ่ผ่านแล้วว่าข่อย
ไอ้เจ้าก็พานยกเลยเนาะบ้าไหลอ่านเหลี่ยมตะกร้อ พี่ตีก็สั่นแบ็คตุ้มๆผมข้ามแต่เขียวสาอะไรไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ ขอบคุณนะครับที่กดแชร์นะครับขอบคุณครับ ไปลงเหลี่ยมไว้ก่อนเดี๋ยวคิวมันยาวพอถึงคิวแล้วก็ตกลงเหลี่ยมกันตอนนี้ตกลงเหลี่ยมกันไม่ได้ก็ไปลงคิวไว้ก่อน หา6คิวเหมือนจะว่า3 ทุ่มเสร็จเตะป่ะเนี่ย เอาท็อปจันนะครับกระโดดนะครับ ห้ามรับสายครับ ไปรอแต่วันนี้ได้ไหมครับมาเลยครับมานะครับ เดี๋ยวเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่ครับ ครับผม ไอ้เร่งดูคิวไว้ด้วยนะ ไปนะครับสกอร์ครับตัวนี้ไล่มานะครับ เป็น6-7เอาปีศาจไล่มาใกล้จะตีเสมอนะครับ กลับมาจากเชียงใหม่แล้วครับใช่ครับผม ยาวบางบอลนี้ตัวบอดนะฮะ กลายเป็นตัวบอดซะงั้นนะฮะ นี่ครับ ปีศาจ ท็อปจันนะฮะใช้ได้แต่ขาขวาขาเดียวครับ นะฮะ นี่ครับ ท็อปจัน เอานะครับตีเสมอครับ โอ้ยังไม่จบนะครับตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ครับ7 เท่า8 เท่าครับ เหลือแต่อะไรนะ8 เท่า 8 เท่านะฮะ
ลืมนะผ่านยกลูกฝั่งผมนะจับ
ผ่านยกคือกันนั่นแหละจะเสียอ่านเหลี่ยมไหนบอ อ่านเหลี่ยมจะมาไปสิไปเตะกับเจ้า ตะกร้อคอยเป็นตะกร้อเดียวให้ผ่านยกคอยกับเปิดยากไม่แห้งแล้ว
ก็แล้วแต่ ผ่านยกเลยลงเยี่ยมไว้ก็ต้องเตะ ก็มีตู้เขียนไว้แน่นั่น
เขียนกับจางเราข่อยยังมาท่านตกลงเหลี่ยมได้เลย
นี่
ครับ ค่ายสวนเบญนะครับใช่ครับผม สวนเบญนี้ส่วนมากก็จะเป็น นะฮะพี่ตีวันนี้ครับเจ้าปอนไม่ได้มาครับ ตกลงว่าปอนกลับบ้านเหรอจะได้ บอลน้องปอนไปบวชเอาถ้างั้นเทพโยก็ไปเป็นเบอร์หนึ่งในสนามนั้นได้สิ
ได้
เอาถ้าเทพไปสวนเบญนี่มีรับแขกไหมเนี่ย
มี2-1
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
2-1ก็มีไปดิ
เทพเพิ่งจะได้แชมป์ที่เชียงใหม่มานี่เดี๋ยวไปครับฟรีแค่นั้นแหละ
ข้ามเขียวเลย
ครับผมฮะ
มีคนยกอ่ะเตะ
บอกเอาหมกเลือเฟื่องเนี่ยละยก
นี่ข้ามเขียวกับพี่ตีนี่
ตอนนี้แต้มสูสีกันนะครับ
ผมยก
อ๋อครับ
ฝั่งนี้แบ่งยก
ไม่ได้แต้มนะปีศาจนะไม่ได้8 เท่าครับ แชร์แล้วขอบคุณมากนะครับฝากเพจด้วยแล้วกันนะครับ เราเจอกับเทพโยที่สนามนี้นะครับแล้วก็เพจนี้ครับ นะครับ เฟซเทพโยไม่ได้ไลฟ์สดเรื่องตะกร้อนะครับหลักๆก็จะ ชีวิตประจำวันนะครับไลฟ์สไตล์นะครับ ตะกร้อก็จะเจอกันทางเพจนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับกดติดตามไว้นะครับแล้วกดแชร์ไว้ครับ
ง่วงเหมือนคน แบ่งมัน ลง
7 เท่าครับ ยาวบางบอลเสิร์ฟนะฮะ ตอนแรกเหมือนปีศาจจะไม่สู้แล้วนะครับแต้มขาดนะครับ มาตีเสมอเฉยเลยครับหรือว่าปล่อยแต้มนะครับดูไว้เอ้า เจ้าท็อปจันนะครับ ท็อปจันนี้ชนะหยองเมียนมามาแล้วนะครับในเหลี่ยมนี้ครับ เสิร์ฟแปรข้ามแปรนะฮะแต่ไม่เชื่อนะครับว่าปีศาจจะกล้าต่อ 2-1 นะครับแล้วแต้มตามด้วยนะฮะ ไก่แจ้ไม่ได้เข้าสนามนะครับวันนี้ครับไก่แจ้ก็เคลียร์ปัญหาตัวเองอยู่นะฮะ เพราะว่างวดวันที่ 1 เมษายนนะครับก็ เอาเงินที่บริษัทไปแทงหวยหมดประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับก็โดนทำโทษไปก่อนนะครับ เพราะว่าได้หวยจากเทพโยไปนะครับหมดดัก
มีสองซอยให้เลือกซอยแรกเจ้าขามฟรีก็พี่ตีพานยก
บ่จะมึงจะมาสี่เรียกให้กูบ่
นั่น ฟังนั่นบ่พานลากก็ได้
บ่
พี่จะตายฟังนั่น
ข่อยเตะ2-2มัน
ตอนนี้
ข่อยเตะ2มันบ่ธรรมชาติมันโบท็อกโพด เอาเหลี่ยมข่อยได้ไหม
เอากระเลียมเจ้านี่เจ้าก็แป้งขามเขียวจะอยากลากผู้เดียว
บ่แบกจะไม่ยังแบกไม่งองแงงเนาะแพ้อยู่พัฒนาการ32บ่เห็นติเสีย 3-4 หมื่น
โอ้
แต่ก็
เจ้าก็ลาก
บ่เอา
เจ้าก็ลากแล้วป่าที่
เอาบักเหลือนี่แหละยกให้ข่อย8-7นะครับ หน้าซ้าย ท็อปจันนะครับ แอมเถียงเหนียวเลยครับกับ ภูมิลำเนานะฮะนะครับ ไปทำธุระอยู่นะครับที่101นะครับ โอ้ปีศาจนะครับ นะครับ นี่ก็นะครับรุ่นอาวุโสนะฮะนี่ครับ ป๋าเอี้ยงนะฮะนะครับ ป๋าภักดีอดีตทีมชาตินะครับจ่าโบ้นะครับนี่ครับอายุใกล้60หมดทุกคนนะฮะ ป๋าดังนั้นนะครับ ครับผมนะครับขอบคุณนะครับสำหรับทุก user นะครับที่รับชมในเทปนี้นะฮะขอบคุณครับ ตอนนี้ใกล้จะขึ้นแท่นแล้วนะครับ ปีศาจนะฮะท็อปจันนี้คือห้ามรับขาซ้ายนะฮะ นะครับ เทพโยครับถ้าว่างอยากไปเล่นด้วยนะครับคอมเมนต์เข้ามานะฮะ นะครับบางคน FC ขออนุญาตคอมเมนต์นะครับอยากทราบว่าสนามนี้เตะกันวันไหนบ้างนะครับ ผมอยากไปดูแต่อยู่ไกลอยากได้ชัวร์ๆนะครับเตะทุกวันนะครับ แต่เอาให้ชัวร์ๆเสาร์อาทิตย์นะครับแต่วันธรรมดานะครับ 11 โมงเป็นต้นไปนะฮะ ท่านมานี้ได้เตะแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีเจ้าสนามอยู่แล้วนะครับรับแขกประจำนะครับ ว่างงานตลอดนะฮะ ตอนนี้สกอร์7-8 8-7นะเอ้านี่ครับ ปีศาจเริ่มจะโรยแล้วนะครับ ไปแล้วครับ สกอร์ตอนนี้ปีศาจเริ่มจะหมดแล้วนะครับ เริ่มไม่มีแรงนะครับปีศาจ นี่ครับ นั่งอยู่ตรงนู้นเสื้อดำก็เทิดปากน้ำนะครับล่าสุดนี้ก็แพ้เจ้านิก ศรีนครินทร์64บล็อกเดียวนะฮะทีเดียวครับ
ผมถามหน่อยว่า ไปเดินสายได้บอกว่าอะไร
ก็โดนนะบวกอยู่ครับ10,000 กว่าบาทนะครับ ระดับเทพโยนะครับสู้จริงร้ายมากนะครับ นี่นะโอ้ลูกนี้ครับ ท็อปจัน ยังไงครับปีศาจ ตีเข่านะคือจริงๆแล้วบางท่านเข้ามาชมใหม่บอกว่าเหลี่ยมมันยังไงครับก็คือป๊อกเดียวนะฮะเล่นได้ทีเดียวความหมายนะครับ ทุกจังหวะสวนได้ทีเดียวนะครับห้ามเล่น2ทีครับนี่ครับ ท็อปจันยังไงครับโอ้หมดแรงครับปีศาจครับ น่าจะเหลือเกิบนะครับตัวนี้ครับ สกอร์ตัวนี้9-8นะครับปีศาจเดินนะครับนุ่นครับ ล้างหน้าล้างตานะครับเหลี่ยมนี้ นะครับโดนคู่ต่อสู้นำตั้งแต่ต้นเกมนะครับก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่เจ้าแบงค์นะครับก็ล่าสุดนี้ก็ไปเสียเงินที่พัฒนาการ 32 นะครับแมตช์อำลาสนามนะครับ ก็ช่วยปิดสนามไปหลักหมื่นนะครับ เป็นที่จดจำนะครับ ส่วนนู้นก็จะเป็นเจ้าหนึ่งประทายนะครับไม่ค่อยมีเหลี่ยมนะครับในสนามนะครับส่วนมากก็จะไปยิงพื้นนะครับ เพราะว่าเหลี่ยมค่อนข้างจะแข็งนะครับเวทก็จะดีหน่อยนะฮะ ส่วนหลวงพี่ป้างนี่ครับมีเหลี่ยมบ่อยนะครับเพราะว่าเวทแกเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ เวทขี่ก็แพ้ได้ครับ เวทเป็นรองก็ชนะได้นะครับแล้วแต่วันนะครับมาตรฐานไม่มีครับ นะครับ ถ้าอยากให้มาตรฐานหลวงพี่นะครับ อยู่เท่าเดิมนะครับก็ต้องกาแฟเท่านั้นแหละครับที่จะพึ่งได้ครับ แก้ง่วงแก้ อะไรไปบ้างนะครับหลวงพี่นะครับ ท็อปจัดเอาลูกนี้ออกครับนี่ครับ นะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะฮะ ครับ อำเภอนะครับ วาริชภูมินะครับสกลนครตอนนี้แล้วก็ชิงแชมป์อายุไม่เกิน20นะ น่าติดตามนะครับ ตีหัวนะนี่ปีศาจทำไมไม่เอาข้ามไปก่อน ปีศาจนะครับ นะฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมนะฮะ ช่วงนี้ผมกลับมาฟิตแล้วนะครับท่านไหนที่เป็น FC ติดตามนะครับจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ขาเริ่มหายดี 90% นะฮะ และอีก2คู่นี้ผมจะลงไปแลกข้ามฟรีกับพี่ตีสวนเบน นะครับผมไม่มีหัวนะครับ ข้ามขาล้วนๆ นะครับรอชมนะครับว่า ลูกเตะมีรหัสนะฮะ8-9ครับปีศาจตามอยู่1แต้มครับ เอา ยาวบางบอลนะไงครับ ปีศาจนี่เหลี่ยมเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนแรกนี่นำฝั่งนู้นนำอยู่เอาออกเฉยครับ เป็นแต้มนะครับ9เท่านะครับ ขอบคุณนะครับป๋าวิรัตนะครับจากสกลนครนะครับสวัสดีครับ นะครับตอนนี้สกอร์9เท่านะครับ นี่ครับปีศาจก็จะมีคำพูดหน่อยนะฮะจิตวิทยาเยอะนะครับถ้าแต้มตามนี่ก็จะเงียบหน่อยนะฮะแต่แต้มตีเสมอขึ้นนำนี่แล้วใหญ่นะครับพูดไม่หยุดนะครับเป็นสไตล์ครับ ผมชอบนะฮะเหมือนนักตะกร้อแบบนี้นะฮะ ลงสนามเอาให้เต็มที่เลยครับนะครับ จบเกมแล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเอ้ายาวบางบอลครับ ถือว่าทำได้ดีนะฮะขออนุญาตนะฮะสวนเบนนะครับ ขออนุญาตสวนเทพโยนะครับ ข้ามาที่สนามเลยนะครับสำหรับ พี่ปัญญานะฮะสวัสดีพี่แหลมนะครับ พี่แหลมนี่ก็หมดเยอะนะครับ เมื่อก่อนนี่ก็เป็น FC หนึ่งประทายนะครับพี่แหลม นะครับช่วงนั้นก็ติดตามหนึ่งประทาย แล้วก็ FC ปีศาจตะกร้อนะครับ ตอนนั้นก็ ล่ำซำครับมีสร้อยมีแหวนใส่นะฮะ ผ่านไปประมาณปี2ปีนะครับช่วงปีศาจขาลงนะครับ FC ก็ต้องหมดไปตามกันนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ แฟนตัวยงของปีศาจตะกร้อนะครับ วันนี้หยอด ยาบางบอลนะครับ ตีหัวหยอดเดี๋ยวปีศาจไม่ทันนะครับนี่ครับ ตีเสมอ10 เท่าครับ ปีศาจตะกร้อนะครับปีศาจเก็บแรง เก็บแห้งไว้ยืนคูไอได้เหลือ โตสิขามบอลหรือว่าให้เฮาขามเนี่ย ขั้นโตขาม ขั้นโตขามเตะ1,000เขาลง300เด้ แต่ว่าขั้นเฮาขาม เฮาลง600โตลง400เพราะว่าโตบ่มีแห้งขาจะไปสู่ตีสวนเป็นใดใดเขาสั้นแบกอยู่ตุ่มๆ เสื้อ ฟ้าใช่ไอ้จอนหรือเปล่าครับจอนใช่ครับจอนก็เพิ่งมานะครับจอนช่วงนี้ก็นั่งวีลแชร์นะครับ เพราะว่าร่างกายไม่ดีนะครับขาอะไรไปหมดแล้วนะครับหา ซ่อมไม่ได้แล้วครับจอนนาวานะครับ โอ้โหเป็นแต้มนะครับ11-10ครับ ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เดียวเกมครับขึ้นแท่นแล้วนะครับปีศาจกำลังจะ พ่ายแพ้ให้กับทีมงานท็อปจันทบุรีเลยครับไปนะครับ นี่ครับ ไม่ข้ามนะครับจบนะครับ สู้ไม่ได้ครับปีศาจนะครับนี่ครับ ยังจะเตะต่ออีกนะครับยืนคู่กับเทพอีกครับนะครับนี่ครับ เอาคือกาดต่อแมนครับเพราะว่าล็อกสายท็อปจันนะครับแต่ว่าลูกเสิร์ฟมันเดินทางสาครับตัดขาสายบ่มีผลนะครับ ท็อปจันยืนรับขาเดียวคนเดียวไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะฮะ นี่ครับทีมงานนี้ เสียที่พัฒนาการ 3-2 แมตช์อำลาสนามนะครับช่วยเยอะนะครับ เหลือยาละเริ่มนะเหลือเหลี่ยมของเฮาหน่อยไหม
ช่วยบอกนี่มันลงรายการแล้วบอก
ลงแล้ว เตะรถกูโคตรฟิตเลยนี่ โคตรฟิตเลย ให้กูในราคามเนี่ย ฮะ
ปล่อยน้ำ
กู เสียหามือแล้วบ่ได้ปล่อยน้ำนี่แห้งโคตรดีเลย
แม่ที่ว่าไปปล่อยเชียงใหม่
แรงโคตรดีเลยไอ้เก้งยกมาเลยล็อกเลยล็อกกูห้ามข้ามเขียวเลย ห้ามข้ามเขียวห้ามข้ามหัวข้ามแต่หลังเท้าพอนะครับ นะครับถึงคิวสวนเบนยังครับ โอ้โหตายนะครับเหลืออีก4คิวนะครับ <laughs> ภาคกับมาเต้นั่นนะครับบอครับนะครับนี่ครับแบงค์นี่ก็มีส่วนร่วมในแมตช์อำลาสนามพัฒนาการนะครับเสียไปเยอะครับ แต่ก็ ออน ท็อปนี่จอห์นโดฮานี่ก็เพิ่งนั่งวีลแชร์เพิ่งมาถึงครับ นะครับ ก็เดินกระเพกอยู่นะครับ โจนี่ก็ห้าวนะครับเงิน100ยันสว่างก็ไม่หมดนะฮะมีแต่น้ำลายไม่เล่นขันนอกสักทีนะครับ ในพี่กัปตันนะครับเสียนง KBP นะครับชาไต้หวันนะครับ ก้อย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  ขออนุญาตตัดคลิปนะครับสวัสดีครับ